สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้จะนำรถส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้านะครับกำลังเดินทางมาถึงนะครับ ตอนนี้นะครับ ลูกค้าคันนี้นะครับ ลูกค้านะครับเข้ามาดูรถที่หน้าเต็นท์นะครับและให้โจทย์ผมมาว่าอยากได้รถอีโก้คาร์เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 3 สูบ ประหยัดน้ำมันผ่อนไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ และตัวนี้นะครับลูกค้าบอกว่าอยากได้ฟรีภาษีพรบประกันภัยนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับผมเป็นคนเลือกให้ลูกค้าเองนะครับ คือเจ้านิสสันอัลเมร่านะครับ 1.2 เป็นตัว E นะครับ เป็นตัวสปอร์ตเทคเลยนะครับ เป็นรถปี 2017 นะครับ หรือปี 64 นะครับ ทางเต็นท์ของเราขายเพียง 249,000 บาทนะครับ คันนี้ได้ไปครบหมดเลยนะครับ ตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการนะครับ คือ 1. ค่างวดไม่เกิน 5,000 บาท เพราะคันนี้ผ่อนเพียง 4,900 บาทนะครับ และโจทย์ที่ 2 นะครับ ภาษีพรบประกันภัย ตัวนี้ไม่ได้จ่ายสักบาทนะครับ และตัวนี้นะครับผมออกไปทำสัญญาให้ลูกค้าที่บ้านนะครับ ที่อำเภอเดชอุดมแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้คุ้มค่ากับราคาที่ลูกค้าเลือกไปหรือไม่ตามมาเลยครับสำหรับคันนี้นะครับนิสสันนะครับอัลเมร่านะครับตัวนี้โฉมหน้านะครับยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นไฟเดิมนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ค่อนข้างสวยเลย ขอบยางนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 15 นะครับ มาพร้อมกับยางกู๊ดไดนะครับ ปี 2022 นะครับ ใช้กันยาวๆไปเลยนะครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้พับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ และตัวนี้นะครับผมติดฟิล์มให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับ คือเปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกชนิดนะครับ เช็คระบบช่วงล่างระบบเบรกระบบแอร์ระบบไฟนะครับ คือทำให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ 100%เลยนะครับคันนี้ลูกค้าคนนี้โชคดีมากๆนะครับ มาได้ทันโจทย์ส่วนลด 100,000 บาทนะครับ เพราะราคาเดิมนะครับเราขายอยู่ 299,000 บาทนะครับ หั่นส่วนลดไปเลย 100,000 บาทนะครับ ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถหรือโปรโมชั่นดีๆนะครับทักมาที่เบอร์ 098-469-6699 นะครับ SOMYONG CARCENTER ยินดีเป็นที่ปรึกษานะครับ ได้รถกลับไปใช้1,000,000%นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับวันดีๆ รถเดิม รถดี สมยงคาร์เซ็นเตอร์ คลิปนี้สวัสดีครับ